จะไม่ได้ตั้งอะไรมันปั่น
ให้
ช่องปุ๊เนาะ
ไทเกอร์โอมได้70นะ
พี่ไม่เอาโทรศัพท์มาให้มันปั่นมั้งเลยไหมปั่นนี้
สวัสดีค่ะ
อย่าว่ามันเสีย
หนึ่งสองสามอ่ะเริ่มครับ
โอเค ก็ต้องมาเรียนประดาเรียนยัง
ยัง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 
ทุกคนวันนี้ฝนตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel ไทเกอร์โอมและก็มนโอม Channel นะคะทุกคน
ช่องอนุวัฒน์ด้วยนะครับ
ที่เหลือก็คือพูดกันเอาเองนะคะ วันนี้เลยมีข่าวมาแจ้งนะคะทุก
สวัสดีซีทุกคนค่ะ
เสือพาไปด้วยนะครับ
คน พี่มีรหัสไหมเนี่ย พี่จะรหัสมา
โอ้ความลับเนาะเนี่ยช่องนี้
มาฟังกันนะ
วันนี้เรามีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับการ ร่วมบุญ อาจจะเป็นการสูญเสียแต่ว่าเราก็คือไปร่วมบุญนะทุกคนเป็นเจ้าภาพ
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
สวดอภิธรรมนะคะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม
สวดพระอภิธรรม
พระอาจารย์นะคะเรียกว่าพระอาจารย์เนาะหลวงปู่ใช่ไหม
หลวงปู่ ครับ
หลวงปู่ที่เพิ่นก่อสร้าง วัดป่าคำบงนะคะที่บ้าน
ห้วยบงครับ
ห้วยบงเหรอ
ห้วยบงครับ
สักอย่างเลยเมียค่อย
คำบง ลูกคำบงอยู่ที่ไหนลูกไอ้ลูกกูสันวะวัดป่าห้วยบง
คำบงที่ไหนก็มาทีนี้
ห้วยบง
คำบงอยู่ตรงนู้น
คนรู้ก็นั่งเฉยไม่พูดกับเขาเลยคนรู้น่ะ
ลานมัน คำบงอยู่ลานมัน
โอ้ก็ไปมาจนแล้วแต่คิดว่าจะรู้
นะคะก็ไอ เพิ่นมรณภาพนะ เราทางทีมลุงป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็เลย ขอเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในวันที่30นะคะวันจันทร์ที่30เดือนมิถุนายน ก็จะมี ที่ต้องเตรียมก็จะเป็น ซองเป็นค่าอาหารใช่ไหม
ครับ
เป็นซองเป็นค่าอาหาร
ซองถวายพระส่วนหนึ่งแล้วค่าอาหารส่วนหนึ่ง
ก็คือเป็นเจ้าภาพแหละ FC หลายๆท่านน่าจะรู้ว่าเจ้าภาพสวดอภิธรรมต้องอะไรบ้างนะคะทุกคนจริงๆแล้วก็คือเป็นงานแรกเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเจ้าภาพเนี่ยงานแรกกันนะ งานแรกก็ตามนี้ให้ทุกคน หลวงปู่ชื่อหลวงปู่ลันดี ศรีสุทโธ ศรีละสุทโธนะคะหลวงปู่ลันดีศรีละสุทโธนะคะชาตะ17ธันวาคม2502มรณะ25มิถุนายน2568สิริอายุ65ปี27พรรษานะคะ ก็ ถ้า FC ท่านใดนะคะอยากจะ ร่วมบุญตรงนี้นะคะก็ติดต่อกับยูทูบเบอร์ได้นะคะอันนี้ก็คือ เป็นค่าใช้จ่ายในวัดในนั้นแหละทุกคนใช่ไหมใช้ในวัดนะ
ครับ ค่าใช้จ่ายเมมลอยด้วยอะไรด้วยครับ
ก็ หลายๆอย่างทุกคนแต่ว่าก็คือแจ้งข่าวให้ทราบนะคะสำหรับการไปทำบุญครั้งนี้นะคะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม พูดถึงอภิธรรมศพใช่ไหม
ครับ
อภิธรรม ศพก็ได้เนาะเพราะ
พระอภิธรรมครับ
ชา
เพื่อน
เขาเรียกชาปนกิจนะครับ
อภิธรรมครับ
มรณภาพไปแล้ว
อภิธรรมสวดอภิธรรม
สวดครับ
สวดนะคะก็ FC ท่านใดมีความคือว่าป้าพูดไปยังไม่ชัดเจนก็สงสัยก็สอบถามแต่ละคนได้หรือว่าอยากจะร่วมบุญตรงนี้ด้วยก็ผ่านยูทูบเบอร์มาได้นะคะแต่ละคนก็ คือร่วม ทำบุญกับทางวัดด้วยนะ ศพเพิ่นตั้งที่ไหนนะ
ที่วัดป่าห้วยบง
ที่วัดป่าห้วยบงเลยตั้งแล้วใช่ไหม
ครับที่ศาลาใหญ่ครับ ที่ศาลาใหญ่เลย
ศพหลวงปู่เนี่ย
ศพ
ครับ
สรีระสังขาร
ตั้งแล้ว
สรีระสังขาร
เรียกสรีระสังขารเหรอ
ครับ
เออเพื่อนเป็นหลวงปู่เด้
อ๋อ
เป็นพระผู้ใหญ่อยู่เด้
ถ้าคน สรีระสังขาร ถ้าคนพูดเป็นก็ไม่มาพูดนะคะตอนนี้ก็เราเป็นนักข่าวฝึกหัดอยู่
สรีระสังขาร
ก็ ร่างหลวงปู่ก็อยู่ที่ศาลาใหญ่นะที่วัดป่าห้วยบงทุกคนนะไม่คำบงและห้วยบงคำบงคือลานมันอยู่ที่นู่นกาฬสินธุ์เลย
ถูกแล้วถูกแล้ววัดป่าห้วยบงถูกแล้ว
วัดป่าห้วยบงนะคะก็ชาวบ้านก็กำลังผูกผ้าเตรียมพิธีการต่างๆอยู่เพิ่นจะเอาไว้ทั้งหมดกี่วันนะ
จ้ะ
7 วันครับ
7 วันนะคะ7 วันเราจะเป็นเจ้าภาพวันที่30 มิถุนายน
จะ ประชุมเพลิงหรือฌาปนกิจวันที่2
ประชุมเพลิงวันที่2
กรกฎาคมครับ
2กรกฎาคม
กรกฎาคม แต่เราอ่ะเน้นย้ำว่าเราเป็นเจ้าภาพวันที่30มิถุนายน
ครับ
วันจันทร์นะคะ
อะไรนะกรกฎา
ครับ
กรกฎา
แล้วจะมาแทรกทำไมเนี
กรกฎาคมกรกฎา
่ย กรกฎาคม
ภาษาไทยพูดยากครับ
นั่นแหละทุกคน ก็ตามนี้นะคะสำหรับ การแจ้งข่าวนะคะเป็นข่าวความสูญเสีย
อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับว่า ท่าน มรณะวันไหนเกิดวันไหน
อ๋อหลวงปู่ลันดีหลวงปู่ลันดีศรีละสุทโธนะคะชาตะ17ธันวาคม2502นะคะมรณะ25มิถุนายน 2568
อะไร สีเหรอ
สิริอายุ65ปี27พรรษานะคะทุกคน
ท่านมรณะวันนี้เวลา 9:30 น.นะครับ
เมื่อเช้าเลย
9:30 น.
ครับ
นะคะมรณะวันนี้ 9:30 น.ทุกคนก็ เราจะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพ
ยังไม่ได้
นะคะพระอภิธรรมดีกว่าไม่มีศพแล้ว เราเป็นเจ้าภาพสวด เนี่ยอะไร พันกันแล้วเราเป็นเจ้าภาพสวด
พระอภิธรรม
อภิธรรมนะคะวันที่30มิถุนายนวันจันทร์นะคะทุกคนแต่ถ้า FC ท่านใดอยากจะร่วมบุญตรงนี้ด้วยก็ติดต่อ สอบถามที่ยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะทุกคนนะก็ตามนี้แล้วกันเนาะ กลับไปกลับมานี่ได้กี่นาทีแล้ว
ห้า
ได้5แล้ว
อีกสักรอบสิครับแล้วจะครบพอดีเลย
เอาวันที่เราจะไปเนี่ย
เดี๋ยวเราที่วัดจะมาเข้าเลย
วันที่เราจะไปขอให้ใส่เสื้อสีขาวปู่ปริจิตนะดีไหม
โอเค
นี่นี่นี่
ครับ
ใส่สีขาว
แบบนี้เสื้อนี้
เอาเนี่ยครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เสื้อขาวนี่แหละเสื้อขาว
อย่างนี้อย่างที่วัดเนี่ยจะได้สุภาพหน่อย
อ่า เป็นเสื้อสีสุภาพ
สีสุภาพสีขาว
ที่เรามีทุกคนอยู่แล้ว
กางเกงอาจจะเป็นสีน้ำเงินสีกรมสีดำก็ได้
สีน้ำเงินสีกรมสีดำสีอะไรก็ใส่ไป
เป็นสีสุภาพนะคะไปร่วมงานนะคะหรือจะเป็นสีขาวล้วนก็ได้
สีสุภาพ ครับ
ขาวล้วนก็ได้เนาะดำล้วนก็ได้
ครับได้ครับ
เพราะว่าเป็นงาน
หรือจะใส่ดำล้วนก็ได้ก็แล้วแต่
ขาวดำอยู่แล้ว เป็นที่สุภาพสุภาพแล้วกัน
ที่จะปรับพร้อม
ครับ
ถึง8 นาทียัง
อย่าง
ติดต่อ ถ้าสนใจจะทำบุญร่วม ผ่านช่องเสือพาไปบอกช่องทางหน่อยเบอร์โทร
เบอร์โทรและ ID Line 0996764235
แอนแฟมิลี่
0863864195 ID Line เบอร์โทร
ปุ๊
0984042386
ปุ๊แม่น้องเหมียว
0918280995 ค่ะ
อืม
ป้าแต่บ้านเบอร์โทร
ปัจจุบันจะเบอร์ไม่ได้
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเบอร์โทร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่นวัดพี่นวัด
FC เขารู้อยู่แล้ว
พูดหน่อยพี่นวัด
ครับ เบอร์โทรผมนะครับ
ครับ
0982916263 นะครับ ID Line ANU 86 ตัว
ครับ
ครับ
ANU 888888 อย่าเกินนะเกินไม่ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่นับ
ป้าดาแฟมิลี่
ใหม่นับใหม่ครบยัง
เบอร์ไลน์ 0612233532
โอ้ยอายเขาไม่เนี่ยป้าแต่บ้านเบอร์โทรศัพท์
ดูดิ
จำไม่ได้
โอ้
เน็ตไม่มี
โอ้ย
มันเข้าไม่ได้
ก็ตามนั้นเนาะนะครับ FC ท่านใดอยากร่วมบุญนะครับครั้งนี้ก็เป็น
ครับ
บุญใหญ่เนาะที่
ครับ
นะครับชาวพุทธเรานะครับก็สืบสานวัฒนธรรมการ ดูแลเกี่ยวกับพุทธศาสนาอยู่แล้วนะเป็นงานที่ ทุกคนจะมีส่วนร่วมนะครับผู้นำชุมชนแล้วก็ท่านนายกอะไรต่างๆท่านก็คงจะมาคงเป็นงานใหญ่เพราะว่า
ใช่ครับ
เป็นหลวงปู่นะครับที่คนเคารพนับถือนะครับแถวตำบลกุลคำ
ท่านเป็นผู้สร้างวัดป่าห้วยบง
ครับ
อ๋อ
เป็นผู้สร้าง
ท่านเป็นผู้สร้าง
เป็นผู้สร้างตั้งแต่แรกเริ่มต้น
ผู้ก่อตั้งเลยเนาะผู้ก่อตั้งผู้สร้าง
ตั้งแต่
เริ่ม
เลย
แรกเริ่มเลย
ก่อตั้งมาเลยคือท่านมาสร้าง
อ๋อ เอ๊ะพอจะบอกได้ไหมฮะท่านเป็นไม่สบายอะไรยังไงเรื่องสุขภาพ
ท่านประชุเอ้ยไม่ใช่ประชุ ท่าน
อาพาธ
อาพาธอาพาธ
อาพาธโอ้โห สับถูก
ศัพท์แต่ละศัพท์ในโทรศัพท์เนี่ย
อาพาธมานานแล้วนานมากแล้ว
อ๋อ
นานมากแล้ว
ครับ
แต่ท่านก็คือยังปกติอยู่ไม่ถึงกับ
ล้มหมอนนอนเสื่อ
ไม่ถึงกับติดเตียงอะไรเงี้ยคือท่านก็ไปไหนมาไหนได้
อ่าอ่า อ๋อ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยท่านอยู่องค์เดียวท่านล็อกไว้แล้วท่านอาเจีย
อืม
นเยอะในกระโถนน่ะ
อืม
คนไปก็ได้ยินเสียงโอ้โอ้อยู่ก็เลยเอาเข้าไม่ได้ท่านมาเปิดประตูไม่ได้
อืมอืมอืม อืม
ก็ต้องงัด
อ
ตามคนมางัด
ืมอืม
วันนี้วันพระด้วยนะ ท่านมรณภาพในวันพระด้วย
อ๋อมรณภาพวันพระพอดีเออถ้าก็มีบุญเลยเนาะ
วันพระ
โอเคแปดแล้วครับ
โอเคทุกคนตามนี้นะจ๊ะ
ประมาณนี้นะครับก็ติดต่อ
ครับผม
YouTube ได้ทุกช่องนะครับ
คร
ทุกช่องเลัยทุกช่องเลยโอเค
บนะฮะขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสาธุ
คลิปนี้นะคะ จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อนุโมทนาสาธุกับทุก
เดียว
สวัสดีค่ะ
ท่านที่จะร่วมบุญกันเข้ามาด้วยนะครับผม